ไม่ได้ปัดเป่าพี่ออกไปไม่ใช่หยิบปั๊บพี่หายไป
ก่อนเลยครับได้เลยครับ ตั้งแต่ยาว
แต่เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือน้องคุณต้องมีติดตัวเพราะชอบงาน นะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ในเรื่องของการเสริมต่างๆด้วยนะฮะเสริมมงคลต่างๆนะฮะการงานการเงินความรักอะไรอย่างนี้เห็นบอกว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องความรักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ความรักต้องเป็นแบบไหนดีครับต้องเป็นดูแลในเรื่องของ ดูไพ่โอ้
พอพูดปุ๊บเอาหัวพิงเสาเลยตอนนี้ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อ๋อวันนี้มีเปิดตัว
การสำนักงานส่งเสริมอาชีพนะครับของสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านผู้บริหารกรุงเทพผู้บริหารเขตพระนคร ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดกรุงเทพมหานคร คณะทำงานตลาดนัดศิลปะคลองโอ่งอ่าง ผู้ประกอบการและผู้ค้าในพื้นที่เขตพระนคร รวมทั้งท่านคณะกรรมการ ตัดสินการประกวด ขับร้องเพลงในวันนี้ด้วยนะครับรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของประชาชนในวันนี้นะครับ คลองโอ่งอ่างมีประวัติศาสตร์เชื่อมโยงเก่าแก่ของชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวจีนมอญและก็ไทยนะครับ จึงเกิดการผสมผสานของประเพณีไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับวิถีชีวิตและยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ จึงนับเป็นความภาคภูมิใจและก็ชื่นชมยินดีที่กรุงเทพมหานครโดยสำนักพัฒนาสังคม และสำนักงานเขตพระนครได้ร่วมกันผลักดันให้มีการจัดงานวันนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งการจัดงานในวันนี้จะเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มรายได้ของประชาชนในพื้นที่นะครับเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนทั่วไป ได้มีพื้นที่ในการนำสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาหารอันเป็นเอกลักษณ์ของเขตพระนครมาจำหน่ายและเผยแพร่สู่สายตาประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนตลอดจนสร้างบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาให้กับคลองโอ่งอ่างให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากที่ฟังรายงานก็ได้ทราบว่านอกจากกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมี ในเรื่องของการจัดการแข่งขันประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของนักเรียนจากสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของไฮไลท์ที่สำคัญของงานในวันนี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนให้น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับได้มีโอกาสแสดงความสามารถและพรสวรรค์และก็สร้างสีสันให้กับงานในครั้งนี้ด้วยนะครับอีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังความรักและความ ภาคภูมิใจในสถาบันอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องๆผู้เข้าประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ทุกคนได้แสดงความสามารถในการขับร้องเพลงได้อย่างเต็มที่นะครับ สมกับที่ได้ตั้งใจฝึกซ้อมมานะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับ ได้เกิดขึ้น แล้วก็ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานถนนคนเดินคลองโอ่งอ่าง ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ประชาชนณบัดนี้ครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังด้วยนะครับให้กับทางด้านของท่านผู้อำนวยการเขตพระนครนะครับคุณสยามรัฐเลืองงามนะครับแล้วก็ขอเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้ค่ะ ด้านบนเวทีเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปิดค่ะ ขอเชิญคุณรุ่งนภาตรีแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานการส่งเสริมอาชีพสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร
ขอเรียนเชิญครับทางด้านของท่านคณะผู้บริหารเขตพระนครครับ
คณะผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนในพื้นที่เขตพระนคร
ขอเรียนเชิญครับทางด้านของผู้แทนศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 1 สะพานมอญครับ
ค่ะ ขอเชิญคณะผู้นำชุมชนในพื้นที่เขตพระนคร
ครับผมแล้วก็ขอเรียนเชิญครับทางด้านของท่านคณะผู้จัดงานตลาดนัดศิลปะคลองโอ่งอ่างครับ
ค่ะ
นวลแสงงามผ่องงามตา แสงจันทรา ส่องเรืองฟ้าฟ้า ไกล งามแสงงามผ่องอำไพ ยอมดวงใจ ให้คงเพลิงไพล เดือน ชมแล้วชมเล่า เฝ้าชะแง และดู เพลินพิศเพลินอยู่ ไม่รู้ลืมเลือน เดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เห็น เด่นงามใดจะเหมือน ชมงามเทียบเปรียบเดือนแสงงาม
ต่อได้ครับนัดกัน 08 ครับ ส่วนตัวเลื่อนเข้ามา
ชมแล้วชมเล่าเฝ้าชะแงแลดู เพลินพิศเพลินอยู่ ไม่รู้ลืมเลือน เดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญ เด่นงามใดจะเหมือน ชมงามเทียบเปรียบเดือน
เนี่ยเข้ามาขอตึกตรงเนี้ยจอดเลย ไม่ก็จอดตรงหัวสะพานเนี่ย
ไม่รู้เลยเราเดินเที่ยวเราเพิ่งมา แต่เราเห็นน้องเรามาซื้อไก่ไข่เราหาอยู่
เดินรอบไม่กลับมาถึงเพิ่งมา
ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยหวนได้จากป่าน ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมาน ราคาดวงใจ แต่ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันขอมองจ้อง ก็ดึงบันได ลมก็โกยมา หนาวใจ แต่แค่เพียงใด ก็หวังจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวัลย์ หวนคืนรักคนมณฑา เสียงเพลงอุราสำราญ หมู่มวลวิหคจึงพกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชื่นชม ยิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานคลอคล้องกังวาน ซาบซ่านจับใจ
เป็นกระดาษ 100% คอตตอนครับ เป็นกระดาษทำจากผ้าฝ้าย ทำจากฝ้าย
ถ้าแห้งแล้วมันจะกลับมาเรียบไหมคะ
เรียบครับ แต่ว่าก็จะเรียบไม่มาก เราต้องจับข้างหน้าแล้วก็ข้างหน้า แล้วก็หาอะไรมาห่อให้มันเสร็จเรียบ สีน้ำอีกอย่างหนึ่งคือ มันหาง่าย แล้วก็ส่วนผสมอะไรเขาง่าย คือสีกับน้ำสองอย่าง ประมาณนี้ครับ โดยหลัก
สวัสดีครับ วันนี้เฮียต๋องพากินพาเที่ยวนะครับ พาเที่ยวคลองโอ่งอ่างนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ วันนี้นะครับ พาเที่ยวคลองโอ่งอ่างนะครับ เสริม
หมู่มาก เรียนอยู่ชั้น ป.3 โรงเรียนวัดตลิ่งชันปิ่นทองสรรหาคาร วันนี้ขออัญเชิญบทเพลง พระราชนิพนธ์ภิรมย์รัก เชิญรับฟังค่ะ
ขยับซ้าย
ตัดทำไมวะ
คือเรา ปีที่แล้วเราเข้า แข่งขันระดับช้างน้อยเกมครับ เราได้ทองแดงระดับที่ 3 เพราะว่าช้างน้อยเกมของมวยไทยสมัครเล่นน่ะ ส่งปีแรก ก็คือจัดปีแรกไว้ เพราะก่อนหน้านี้แข่งมวยไทยสมัครเล่น ประเภทต่อสู้
สุ
เสียดายอ่ะ ที่ว่าจะไป
ร้านเล็กว่ะ ว่าแบบ 1 ล้านเล็ก